อ่ะพี่ๆทุกคนนะฮะน้องกลับมาจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อีกแล้วนะครับพี่ตัวนี้เลยนะฮะขนมชีสตัวดังเลยพี่ๆนะฮะขนมชีสนมวัวอ๋อรสผลไม้ราคา 4 บาทเท่านั้นนะแม่นะฮะตัวนี้เป็นสินค้าแบบ top choice ของเราเลยนะพี่ๆนะมีหลายรสชาติให้เลือกเลยพี่ๆหอมมันอร่อยพี่ๆ4 บาทเท่านั้นกับขนมชีสนมวัวตัวนี้นะฮะพี่ๆมีให้เลือกกันหลากหลายรสชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะฮะพีชแคนเบอรี่เกรปฟรุตกีวีมะละกอแล้วก็กุหลาบโอ้โหนะพี่ๆราคาเพียง 4 บาทเท่านั้นเลยแม่ๆชอบรสชาติไหนก็เลือกกันได้เลยนะพี่ๆนะฮะตอนนี้นะพี่ๆจัดโปรโมชั่นพี่ๆอยู่ตอนนี้เพียง 4 บาทเท่านั้นสินค้ามีจำนวนจำกัดนะแม่ต้องรีบเลยนะ 1 ถุงเนี่ย100 กรัมเลยแม่คุ้มมากเลยนะพี่ๆเนาะไม่ถึง100 บาทเท่านั้นพี่ๆ4 บาทเท่านั้นกับขนมชีสนมวัวตัวนี้ของเรานะครับพี่ๆเนาะอร่อยหนึบหนับหอมหวานมันแม่ๆนะดังมากเลยนะตัวนี้คนทานกันเยอะมากๆเลยนะพี่ๆนะคนตุนกันทีแบบว่าเป็น 10 10เป็นร้อยร้อยออเดอร์เลยนะแม่ 4 บาทเท่านั้นเลยแม่ๆโปรโมชั่นนี้มีมาให้บ่อยๆนะ หมดแล้วหมดเลยแม่มี่นะแม่พี่ทุกคนนะฮะนะหลังจากนี้เลยพี่ๆนะหมด flash sale ตัวนี้น้องจะกลับไปราคาเดิมแล้วนะ น้องจะกลับไปราคาเดิมที่ 100 บาทเลยตัวนี้นะฮะต้องรีบเลยนะแม่เพียง 4 บาทเท่านั้นเลยพี่ๆนะฮะอร่อยเต็มรสผลไม้เลยพี่ๆเก็บได้นานถึง 12 เดือนเลยนะครับพี่ๆเนาะใครที่แบบว่าหาของทานเล่นขนมทานเล่นแบบนี้นะแม่ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย กับขนมชีสนมวัวรสผลไม้เพียง 4 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนาะโอ้ทั้งสตรอเบอรี่พีชแคนเบอรี่เกรปฟรุตกีวีมะละกอกุหลาบพี่ๆชอบรสชาติไหนเลือกกันได้เลย แต่น้องว่าราคาแบบนี้พี่ๆเหมากันทุกรสชาติได้เลยจ้ะ4 บาทเท่านั้นเลยแม่นะฮะกับราคาโปรโมชั่นณตอนนี้ในไลฟ์ของเรานะแม่นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆนะราคาเพียง 4 บาทเท่านั้นเลยพี่ๆนะฮะเก็บได้ถึง 12 เดือนเลยอ่ะแม่นะเก็บได้นานมากแต่น้องว่านะแม่ๆอร่อยแบบนี้พี่ๆนะไม่เกิน 2 วันหมดจ้ะโอ้แล้วราคาเพียง 4 บาทเท่านั้นเลยพี่ๆนะได้ทั้งวิตามินจากผลไม้ด้วยเนาะได้ทั้งคุณประโยชน์จากชีสจากนมวัวตัวนี้เลยนะแม่นะอ่ะใครที่กำลังมองหาขนมทานเล่นที่อร่อยมากๆเลยตัวนี้กินเพลินกินได้ตลอดทั้งวันทานได้กันทุกเพศทุกวัยแบบนี้เลยนะแม่กับขนมชีสนมวัวรสผลไม้เพียง 4 บาทเท่านั้นออเดอร์ออกรัวๆเลยนะคะแม่ๆนะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะสินค้ามีจำนวนจำกัดเฉพาะพิเศษในไลฟ์ของเราที่ร้านของเราเท่านั้นเลยนะแม่นะกับขนมชีสนมวัวรสผลไม้ราคา 4 บาทเท่านั้นเลยแม่อะใครชอบรสชาติไหนก็เข้ามาเลือกกันได้เลยนะแม่แบบว่าอร่อยมากๆเลยตัวนี้น้องซื้อไปทานแล้วนะพี่ๆลองซองซื้อใช้เอง ซื้อไปฝากญาติๆหลานๆก็อร่อยกันมากเลยแม่ๆเด็กๆชอบทานกันมากเลย มีทั้งรสสตรอเบอรี่นะฮะพีชแคนเบอรี่เกรปฟรุตกีวีมะละกอแล้วก็กุหลาบโอ้แม่ๆนะได้ทั้งความอร่อยได้คุณประโยชน์วิตามินซีจากตัวผลไม้ในชีสของเรานะแม่นะ อร่อยหนึบหนับหอมหวานมากๆเลยนะครับพี่ๆนะตุนกันได้เลยนะแม่สินค้าจำนวนจำกัดเท่านี้นะแม่นะนะฮะ4 บาทเท่านั้นเลยนะแม่นะเก็บได้ยาวๆถึง 12 เดือนเลยนะแม่นะฮะใครนี่เลยนะคะมองหาขนมที่ทานเล่นที่แบบอร่อยแบบนี้นะแม่ดังมากๆเลยนะนะฮะกับชีสนมวัวตัวนี้เลยรสผลไม้ไม่ ใครได้ราคาถูกกว่านี้ไหมแม่นะฮะน้องมั่นใจว่าของน้องเนี่ยเพียง 4 บาทที่ถูกมากๆเลยนะฮะหลังจากนี้นะแม่อะสินค้าใกล้หมดแล้วนะแม่รีบตุนรีบซื้อกันได้เลยนะใครชอบรสชาติไหนก็เลือกกันได้เลยราคาเพียง 4 บาทเท่านั้นเลยนะจ๊ะกับขนมชีสนมวัวตัวนี้เลยแม่ 1 ถุงเนี่ย100 กรัมเลยคุ้มมากๆเลยพี่ 100 กรัมเนี่ยพี่ 4 บาทเท่านั้นเลยแม่แม่อะแอดมินบอกว่าเหลือไม่กี่ออเดอร์แล้วนะแม่นะต้องรีบกันเลยนะเดี๋ยวน้องจะแบบว่าลงไลฟ์กันแล้วนะพี่ๆต้องรีบตุนรีบซื้อกันได้เลยนะจ๊ะกับขนมชีสนมวัวรสผลไม้ราคา 4 บาทเท่านั้นจะแม่ตุนกันได้เลยนะ